จะเลื้อยไปทางโน้นเพราะว่าวิวมันบังวิว ผม ขุดเสร็จผมก็ปลูกถั่ว
เดิมแล้วก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ครับเดิมจะเป็นพื้นนาหมดเลยครับ
เพิ่งทำอันนี้ทำอย่างนี้นานยัง
ขุดวันที่เริ่มขุด อันนี้มันมดโจ้พอดีทัว <laughs> ปลูกแต่ที่แรกแล้วก็จะง่ายครับพ่อ
ได้เดี๋ยวให้นายเขา
ครับ
ค่อยมอบเนาะอยากได้กี่ถุง
โอ้เยอะๆหน่อยก็ได้
เอา2 ตัวพอไหม
ตัวผู้กับตัวเมีย
เดี๋ยวผมให้หางปลาก่อนแล้วกันอ่ะ
ปลาอะไรก็ได้
ต้นกล้วยเขาให้ปลูกก่อนเข้าพรรษาผมลงกล้วย แล้วก็ ไปสั่งมะพร้าวน้ำหอมมา50ต้น
เพิ่งลงหมดเลย
มะพร้าวประมาณวันที่23 24เนี่ยตรงสระนี้ สระตรงโน้นเป็นสระ
ปล่อยปลาอะไร
ตะเพียนแล้วก็นินหมันแล้วก็นวลจันทร์ยี่สก
บ่อนี่คือขุดใหม่เลยใช่ไหม
ครับใหม่หมดเลยครับ
ปลาอยู่ไม่ใช่มีปลาชะดงปลาชะดง
เป็นบอลนะ
ไม่มันมีเกษตรนี่อย่าง ใช้ข้าวมีฟาร์มเนี่ยแหละแล้วมันเกิดตัวไอ้ไรแดงอะไรขึ้นมาเอง
ก็เลยจะได้ไม่ต้องไปเผาไง ดีเลย
เก็บสต็อกเลยใช้ทั้งปี
อันนี้ก็ได้
ใช้นี้รอดเลยใช่ไหม
รอดแล้ว เดี๋ยวคุณลุงปล่อยกี่บ่อครับ จะปล่อยบ่อนี้บ่อมีอีกมี นายเดี๋ยว นายเดี๋ยว ถูกแล้วพ่อมันนั่ง
ปันไงปันซ้อนยังไงตัวกิโลกิโล3 กิโล
สาธุ มะม่วงมันฟางอยู่แล้วนะครับอย่างที่ท่านรองบอกครับ ทำสี่มุมได้หก
ถามเนี่ย ถามแนวคิดมันคิดจะได้ไหม
นี่เรื่องหนึ่งวันนั้นได้ไปประชุมกับเรื่อง
แปลงติดกัน
ไปนั่งฟังเฉย
วันที่13นี่จะคิกออฟ
เที่ยวบ้านสันเจริญแล้วนะ
ได้
ที่เกิดเหตุ
โอ้ แล้วอย่าขุดนะ
บอกว่าให้มาเนี่ย
จะดินเดิมมันที่ว่าเรากลางวัดไป6 เมตรมันจะมีน้ำจากข้างบนมันซึมมา
มันมีค่ะ คือถ้าเรายิ่งเราตรงแนว contour ระหว่างไม้ผลอะเราใส่กล้วยเข้าไปนะ มันจะช่วยซับน้ำแล้วน้ำจะมีตลอดเลย แล้วกล้วยก็ได้ แล้วก็หน้าแล้งเนี่ย บุญถ้าหน้าแล้งอย่างนี้นะบุญก็ตัดต้นกล้วยมันนอนักเนาะเขาก็ตัดต้นกล้วยคุ้มดินก็ได้เหลือไว้สัก3 ต้นก็ก่อแล้วเครือมันจะยาวใหญ่
จุดที่ เป็นแหล่งน้ำนะท่านจะอยู่ด้านบน
พอละ1 ปีสบายเลยได้ใช้น้ำสบาย1 ปี
อย่างนี้ น้ำต้องปิ่นนี่เลยแล้วก็ให้ล้นซึมออกข้างๆแล้วข้างๆนี่ต้นไม้นี่แล้วก็ใส่ไม้ผลลงไปในขอบนี่ไม่ต้องรดน้ำมันจะซึมเข้า อันนี้แต่งฝายก็
เดี๋ยวนี้5 เมตรแล้วนี่ ลึกขนาดนี้6 เมตรระดับนี้ ลึกเท่าไหร่6 เมตร
ก็ถือโอกาสนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับ กราบเรียน เวชศาสตร์ในอำเภอท่าวังผาพร้อมคณะ ก็ถือโอกาสนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับ กราบเรียน ที่ได้มีโอกาสให้โอกาสกับทางหมู่บ้านมาเยี่ยมเยียนโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งก็เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงและจะต่อยอดทางหมู่บ้านในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับสำหรับ โครงการโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยนะครับวันนี้ก็ได้ออกมาตรวจติดตามครับร่วมกับทางท่านนายอำเภอทางพัฒนาชุมชน โดยมีทางชุมชนต้นน้ำน่าน ซึ่งเป็น วิทยากรหลักของจังหวัดน่านนะครับร่วมกับทางทีมงานประมงและเกษตรเนี่ยก็เข้ามาตรวจเยี่ยมแปลงต่างๆนะครับ ก็ ส่วนมากก็มีความคืบหน้า ได้ทำได้ดีค่อนข้างดี แล้วก็สามารถเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนไปขยายผลได้ แต่วันนี้ที่ออกมาตรวจติดตามก็ได้ให้ทาง ทีมวิทยากรหลักของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับได้ให้คำแนะนำนะครับในการปรับปรุงแก้ไขบางเรื่องเพื่อที่จะให้แปลงโคกหนองนาเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า มีการขยายผลแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะทำให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ย มีความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นการบริหารจัดการดิน จัดการน้ำและทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนของพื้นที่ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของหมอกควันไฟป่าได้นะครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องของอาชีพพี่น้องประชาชนได้ อันนี้ก็จะไปทำให้พี่น้องมีชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ